รีบเช็คด่วนคำทำนายสุดแม่นก่อนสิ้นปี หกห้า เปิดดวงชุดใหญ่ครบทั้ง สิบสอง ราศีถึงเวลาชี้ชะตาชีวิตแล้วลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับกระผมขออนุญาตยกคำทำนายของหมอไก่ที่ท่านสรุปมาให้แล้วโดยจะเน้นในเรื่องของข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดกับท่านนั้นคือเรื่องอะไรกันแน่ มาเริ่มที่ราศีแรกเลยนะครับนั่นก็คือราศีเมษสำหรับราศีนี้ต้องขอบอกเลยว่าดวงท่านปังสุดๆแบบที่ฉุดไม่อยู่เลยจริงๆดวงชะตาดีแม้ว่าจะติดเรื่องชีวิตวุ่นวายบ้างแต่โดยรวมแล้วผลลัพธ์นับว่าดีมากๆโดยเฉพาะเรื่องของการเงินชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงในเรื่องของเงินทองในช่วงครึ่งปีหลังหรือจะเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้เพราะท่านจะสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากมายตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังจนถึงช่วงสิ้นปีดวงเรื่องเงินปังมากแถมยังมีโชคลาภเข้ามาอีกต่างหากแต่หากใครจะวิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่บอกเลยว่าให้วิ่งไปได้แต่ให้วิ่งเบาๆหน่อยเพราะดวงท่านเป็นดวงปฏิบัติท่านต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลุยก่อนถึงจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองส่วนโชคลาภแบบลาภลอยนั้นก็พอมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นทำให้ร่ำรวยสิ่งที่จะทำให้ท่านร่ำรวยขึ้นมาได้นั่นก็คือสองมือของท่านเองนะครับนับว่าดวงชะตาของท่านนั้นดีสุดๆฉุดไม่อยู่แล้วหากชาวราศีเมษวางแผนการเงินให้ดีก็จะดีมากเลยนะครับและควรระวังเรื่องดวงทรัพย์จางด้วยเพราะได้มากย่อมจ่ายมากเป็นธรรมดาแต่ถ้าท่านวางแผนการเงินให้รัดกุมแน่นอนว่าความรวยก็รออยู่อีกไม่ไกล สำหรับชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภนั้นถือว่าเป็นราศีที่ดวงมาแรงในเรื่องของการงานนะครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภจะต้องเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างหากเล่าไปก็เหมือนหนังชีวิตแต่จุดแข็งของท่านนั้นก็คือเรื่องของความอดทนจิตใจของท่านนั้นยังกับหินแกรนิตแม้ว่าเจออุปสรรคก็ยังสู้ไม่ถอยนี่แหละสิ่งที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานไม่ว่าชาวราศีพฤษภจะทำงานแนวไหนจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็ถือว่าปังเกินต้านความสำเร็จความก้าวหน้า และความสมหวังในด้านการงานจะบังเกิดขึ้นทีละเรื่องให้ท่านนั้นได้ชื่นใจในช่วงครึ่งปีหลังนี้แน่นอนการงานของท่านจะสำเร็จแน่แต่ก็ขอให้เตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยเพราะดวงท่านนั้นมีเกณฑ์พบเจอการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการงานและการใช้ชีวิตอยู่ไม่น้อยแล้วด้วยความที่ดวงดีจัดหนักเลยทำให้ท่านใช้ร่างกายหนักไปนิดหนึ่งก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกายของท่านด้วยนะครับสำหรับชาวเมถุนดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนั้นเรียกว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาชีวิตจะขึ้นขึ้นลงลงสวิงยิ่งกว่ากราฟหุ้นแต่ขอให้มั่นใจว่าตัวท่านนั้นเดินมาถูกทางแล้วความสำเร็จกำลังรอท่านอยู่ไม่ไกลความเพียรพยายามในช่วงที่ผ่านมาไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนนอกจากเรื่องการงานที่ดีขึ้นความสำเร็จเกิดมากขึ้นความสมหวังในเรื่องของการงานจะมาทีละเรื่องแล้วชาวราศีเมถุนยังดวงแข็งแข็งยิ่งกว่าเหล็กซะอีกแม้ว่าจะมีคนที่คิดไม่ค่อยดีกับท่านอยากเลื่อยอยากหันขาเก้าอี้ของท่านก็ทำไม่ได้เพราะช่วงนี้ดวงแข็งดวงมีเกณฑ์ศัตรูแพ้ภัยตัวเองใครที่คิดจะแข่งกับชาวราศีเมถุนมีอันต้องยกธงขาวพ่ายแพ้กันไปหมด ดวงดีแบบนี้หากท่านอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆก็ขอให้ลุยเลยโดยเฉพาะงานที่มีการแข่งขันท่านจะมีโอกาสชนะการแข่งขันสูงมาก สำหรับชาวราศีกรกฎเรื่องที่ทำให้ชาวราศีกรกฎยิ้มได้กว้างมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการเงินดวงชะตาด้านการเงินการลงทุนโชคลาภของชาวราศีกรกฎโดดเด่นและปังมากเลยยิ่งขยันยิ่งทำมากท่านก็ยิ่งจะได้มากเท่านั้นหากชาวราศีกรกฎคิดหวังอยากจะลงทุนหรือทำธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั้นจะมีโอกาสสมหวังดังใจหมายหรือถ้าที่ผ่านมาการเงินฝืดเคืองเหมือนรถที่ลืมเติมน้ำมันสภาพคล่องทางการเงินก็จะเริ่มฟื้นคืนการเงินก็จะไหลลื่นปลื้ดกันเลยทีเดียวดวงการเงินของชาวราศีกรกฎดีมากเลยนะครับหากยิ่งมีโอกาสในการทำบุญสร้างกุศลเกี่ยวกับของใหญ่ๆของหนักๆเช่นการทำบุญถวายที่ดินให้วัดการบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างโรงเรียนอย่างนี้เป็นต้นยิ่งเป็นการต่อบุญเสริมดวงทำให้ดวงชะตายิ่งประสบพบเจอกับความสำเร็จในเรื่องของการเงินมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับชาวราศีสิงห์ดวงมาฟ้าเปิดแล้วครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งปีแรกตัวท่านนั้นต้องเหนื่อยมากแบบชนิดที่บรรยายออกมาเป็นตัวอักษรไม่หมดเลยทีเดียว แต่พอครึ่งปีหลังชีวิตก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นความสำเร็จก้าวหน้าเริ่มมาหนทางชีวิตเริ่มสว่างสดใส โดยเฉพาะหนทางในเรื่องของการงานที่ถือว่าดีขึ้นมากความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นถือว่าดีถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นมากขึ้นอุปสรรคปัญหาที่ทำให้หนักใจ ก็จะคลี่คลายลงแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าดวงดีแต่ก็ใช่ว่าจะสบายมากขึ้นเพราะในช่วงครึ่งปีหลังท่านก็ยังต้องเหนื่อยต่อไป เพราะจะไม่มีใครคอยเป็นสปอนเซอร์หลักให้ท่านอย่างเป็นทางการแต่ขอให้มั่นใจ และเชื่อมั่นในความสามารถท่านจะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีกันบอกเลยว่าช่วงครึ่งปีหลังเป็นช่วงที่แต้มบุญของชาวราศีกันกำลังทำงานสิ่งที่ท่านพยายามทำมาเนิ่นนานโดยเฉพาะในเรื่องการงานจะประสบความสำเร็จโด่งดังไปไกลเกินฝันแถมดวงชาวราศีกันยังมีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกต่างหากเลยทำให้ความสำเร็จมาไวปานจรวดชนิดที่หลายคนยังต้องตะลึง ชาวราศีกันถือว่าเป็นราศีที่น่าจับตามองมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะทำงานไหนสายงานใดทำงานเบื้องหลังหรือเบื้องหน้าก็ดีโดยเฉพาะงานที่ต้องดีลกับคนจำนวนมากบอกเลยว่าเฮงจัดหนักเพราะท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคนมากหน้าหลายตาโดยเฉพาะเพศตรงข้ามหากท่านต้องทำงานประสานร่วมงานกับพวกเขาก็จะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี สำหรับชาวราศีตุลชีวิตของชาวราศีตุลเบื้องหน้าหลายคนมองว่าดีแต่ลึกๆแล้วก็ดีนั่นแหละเพียงแต่ที่มาของความสำเร็จนั้นน้อยคนนักที่จะรู้เพราะท่านต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องฝ่าฟันแต่ขอให้ท่านมั่นใจเอาไว้เลยว่าสิ่งที่ท่านเพียรพยายามทำมานานสิ่งที่ท่านกำลังต่อสู้อยู่จะประสบความสำเร็จสมปรารถนาอย่างแน่นอนโดยรวมเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีตุลนั้นก็คือเรื่องของการงานเพราะความสำเร็จจะมาเยือนเพียงแต่จะเหนื่อยมากสักหน่อยเพราะต้องใช้พลังในการทำงานสูงกว่าปกติ และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ชาวราศีตุลเตรียมตัวไว้นั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของชาวราศีตุลมีสิทธิ์ที่จะได้ประสบพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายชัดเจนมากหากท่านหวังในเรื่องของการย้ายงานท่านจะได้ย้ายแน่หากไม่ได้ย้ายออกไปเลยก็มีโอกาสโยกย้ายภายใน แต่ไม่ต้องหวั่นใจเพราะการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาซึ่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านสำหรับชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นราศีเศรษฐีป้ายแดงเลยก็ว่าได้เพราะดวงดีในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังหากท่านคิดหวังในเรื่องของเงินทองจะได้สมใจปรารถนา หรือถ้าจะลงทุนก็มีโอกาสที่จะได้รับกำไรที่น่าพึงพอใจเลยทีเดียวหากท่านทำงานประจำอยู่ก็ขอให้ลองหางานเสริมดูเพราะจะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดเต็มส่วนคนที่ทำธุรกิจค้าขายอยู่บอกเลยว่าปังแบบสุดๆคูณสิบกันไปเลยชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่ก็มีโอกาสได้ผลกำไรเกินเป้าหมายส่วนชาวราศีพิจิกที่เงินฝืดๆมีเรื่องให้ใช้จ่ายมากมายก็ขอให้เบาใจได้เลยเพราะสถานการณ์จะคลี่คลายดวงการเงินจะดีขึ้นสภาพคล่องทางการเงินจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว สำหรับชาวราศีธนูดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังนี้โดดเด่นในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษเสมือนแสงสปอตไลท์สาดส่องเข้ามาที่กระเป๋าสตางค์ของท่านทำให้หนทางการทำมาหากินสว่างชัดแจ้งเงินทองผลประโยชน์และโชคลาภจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องช่วงครึ่งปีหลังต้องใจเย็นๆแม้ว่าจะดวงดีท่องไว้หนาช้าช้าได้พระหลายเล่มเพราะดวงท่านจะมีรายได้เข้ามาก็จริงแต่รายได้ของท่านนั้นจะผูกพันกับเรื่องเวลาคือกว่าจะได้เงินทองหรือผลประโยชน์อะไรสักอย่างจะต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะได้มานะครับ ฐานะทางการเงินของชาวราศีธนูนั้นจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากเงินทองที่จะมีมากขึ้นจนสมุดบัญชีไม่พอบันทึกรายการเงินที่เข้ามาแล้วชาวราศีธนูยังมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์สินชิ้นใหญ่อีกด้วยจึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวที่แท้จริง สำหรับชาวราศีมังกรท่านกำลังจะได้รับผลตอบแทนจากความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาในช่วงนี้ชาวราศีมังกรเปรียบดังมามืดที่มีโอกาสเข้าเส้นชัยแบบชนิดที่หลายคนต้องลองว้าวการงานจะสำเร็จเกินความคาดหมายความจริงชาวราศีมังกรก็ต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่างมามากมายเช่นกันในที่สุดผลแห่งความเพียรพยายามก็ปรากฏในช่วงครึ่งปีหลังนี้แต่เนื่องจากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ยังทับอยู่กับดวงชะตาจึงส่งผลทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยกันต่อไป หมอไก่ท่านขอให้ชาวราศีมังกรสู้อดทนต่อไป เพราะงานนี้มีหวังตราบใดที่ท่านทำด้วยความตั้งใจ งานนั้นจะสำเร็จสมใจ ผลลัพธ์ปรากฏไม่ผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนสำหรับชาวราศีกุมแต้มบุญท่านสูงมากชาวราศีกุมเป็นราศีที่มีสิทธิ์ร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในไม่ช้า ดวงการเงินของท่านจัดอยู่ในเกณฑ์ดีมากเหมือนโชคหล่นทับอยู่ดีๆก็มีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิตขอเพียงท่านไขว่คว้าความสำเร็จทางด้านการเงินก็จะอยู่ในกำมือท่านอย่างแน่นอนบอกเลยว่าโอกาสมาก็เหมือนน้ำขึ้นก็ต้องรีบตากช่วงเวลาครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวหากคนค้าขายทำธุรกิจก็มีโอกาสที่จะได้กำไร ที่มากเกินกว่าคาดหมายในขณะเดียวกันคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนจากการทำงานมากขึ้นหรือบางคนอาจรับจ็อบเสริมส่งผลทำให้เงินทองรายได้เพิ่มพูนมีเงินเข้ามาไม่ขาดสาย และสำหรับชาวราศีมีนความจริงแล้วชาวราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในหลายๆด้านความสำเร็จสมหวังที่ท่านเคยคิดหวังมานานจะค่อยๆทยอยสำเร็จไปทีละเรื่องอะไรที่เคยทำให้ท่านเครียดก็จะค่อยๆคลี่คลายโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาโดยเฉพาะโชคทางการงานมีโอกาสได้กลายเป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการทำงานเลยทีเดียวหากท่านคิดหวังอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มงานใหม่การสมัครงานเสนองานก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากแถมดวงยังมีเกณฑ์ผู้ใหญ่เจ้านายผู้บังคับบัญชาที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็จะยิ่งเป็นแรงหนุนทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นโดยหมอไก่ยังฝากบอกอีกว่าทำงานหาเงินกันเต็มที่แบบนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะสำหรับคำทำนายของหมอไก่ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ